เป็นสิ่งที่ดี และชาวบ้านจะได้มีความสุข และจะอยู่อย่างพี่น้อง อยู่อย่างเผ่ากะเหรี่ยง เรียกว่าปากะยอนะครับ ปากะยอนี่ ก็ใช้วิถีชีวิตแบบกะเหรี่ยงมั่ง ชาวพื้นราบมั่ง ชาวพุทธศาสนามั่ง ชาวเลี้ยงผีมั่ง ถ้าพูดแล้วก็ครบวงจรนะครับ ไม่ละเว้น ไม่ทอดทิ้ง ขนบธรรมเนียมประเพณีที่ดีๆ มาเสริมหมู่บ้านเรานะครับ แต่ว่าอยู่มาวันหนึ่ง ได้ดูข่าวสารกัน
เปียกไหมครับ ดื่มน้ำก่อนนะครับ ดื่มน้ำก่อน ถ้าเปียกเข้าร่มได้ครับ เชิญครับ เชิญ มีน้ำให้ดื่ม
มาด้วยเมตตาธรรม ผู้ที่ดีนะครับ พรหมวิหารสี่คงจะทราบนะครับ ก็คือเมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา พวกเราชาวพุทธยินดีกราบไหว้ ยินดียกย่องนะครับ อันนี้เรามาวันนี้ไม่ใช่ว่ามาไหว้พระนะครับ คือมานิมนต์พระให้ ถ้าเป็นไปได้นะครับ ศรัทธาทั้งหลายทั้งปวง ก็คงจะสบายใจสุขใจ ผู้พ่อแม่ผู้ เว้ยไปให้จุดนี้แย่เลย ปกติมองวิสอคาได้ยา ชาวบ้านเนี่ยครับ ผู้อีกันละ ว่าสิ่งที่สุด ข้อเสนอที่ดีที่สุดก็ขออาราธนานิมนต์ ถ้าพวกผมเนี่ยคุยกันว่าถ้าไม่ใช่ปักหลักอยู่ที่นี่มาร้อยปีเขาจะไปเองแหละนะครับ อันนี้ก็ขอกราบนมัสการพระคุณเจ้า ทั้งประชาสัมพันธ์ให้ท่าทนายนะครับ และพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจ เจ้าหน้าที่ส่วนราชการทุกท่านที่รักและเคารพ บ้านเรานี่ผมบอกตรงๆ อยู่อย่างกะเหรี่ยง อยู่อย่างกะเหรี่ยง อยู่อย่างปกาเกอะญอ ปกาเกอะญอหมายความว่าอะไรรู้ไหม ปกาเกอะญอก็หมายถึงคนที่ง่าย อยู่ง่าย กินง่าย นอนง่าย ขี้ง่าย เยี่ยวง่าย ถ้าพูดให้จะจบนะครับ อันนี้ก็ขอประชาสัมพันธ์ให้ทนายรับรู้ และบ้านเราถ้าจะพูดถึงทนายเนี่ยชาวบ้านเราไม่รู้หรอก เพราะว่าทุกคนนี่ล้วนแต่ทำมาหากินเลี้ยงชีพนะครับ เช้ามาไปทำงาน เย็นมาก็เหนื่อยนอนพัก แล้วก็เราได้ข่าวคราวได้ข้อมูลข่าวสารมาโจมตีหมู่บ้านเรา เราก็ทนมาได้เหมือนกันนะครับ เราก็มนุษย์คนหนึ่ง แม้จะเป็นชาวเผ่ากะเหรี่ยง ความเรียนความรู้สึกอะไร แต่ด้อยกว่าท่านที่เรียนกฎหมายมา มีอะไรต่างๆ เยอะแยะนะครับ แต่ว่าพวกเราก็จะดำเนินการปฏิบัติตามที่เรามีความรู้ เรามีความสามารถ เราอยู่ได้แค่นี้ครับ ขอขอบพระคุณทุกส่วนทุกท่านครับ ขอบคุณ